สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้มารับชมวิธีการ ประกอบ ปลั๊กนะครับปลั๊กตัวนี้สามารถใช้วัดแรงดันและกระแสของอุปกรณ์ไฟฟ้าได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับมาดูก่อนว่าอุปกรณ์ที่ใช้นะครับมีอะไรบ้างนะครับ ชิ้นแรกนะครับจะใช้กล่องนะครับ กล่องขนาดตัวนี้ก็ สองนิ้วนะครับ เดี๋ยวลองวัดให้ดูนะครับ อ่าโทษทีนะครับตัวนี้อยู่ที่ สามนิ้วคูณ อ่าสามคูณสามนิ้วนะครับแล้วก็ ความสูงนะครับ เป็น อ่าสี่เหลี่ยมลูกบาศก์นะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับสามคูณสามคูณสามนะครับนิ้ว อ่า ตัวนี้จะมีความลึกค่อนข้างลึกนิดนึงนะครับสามนิ้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ ประกอบกันเลยนะครับตัวที่สอง ก็จะเป็นปลั๊กนะครับปลั๊กตัวนี้อ่าก็จะมีน็อตสองตัวยึด เราจะยึดไว้ด้านข้างตัวนี้นะครับ หรือใครจะสะดวกใช้เป็นปลั๊กตัวเมียก็ได้นะครับ อ่าถ้าอย่างนี้ก็จะประหยัดสายไฟนะครับยึดเข้ากับกล่องได้เลย เวลาใช้งานก็จะสะดวกนะครับ แล้วก็มีตัววัดกระแสนะครับโวลต์แอมป์ตัวนี้ โวลต์แอมป์ตัวนี้แล้วก็ปลั๊ก ตัวผู้นะครับเคเบิลแกนนะครับสำหรับเข้ากับ ต่อเข้ากับสาย ปลั๊กพ่วงตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็นเครื่องมือที่ใช้ก็จะเป็นดอกสว่านดอกสว่าน เจ ดี แบบนี้นะครับจะมีหลายขนาดให้เลือกใช้ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นสว่านตัวนี้นะครับใส่ดอกสว่าน เจ ดี ไว้เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับเราจะ มาร์กนะครับเพื่อจะเจาะยึด ตัววัดเป็นมิเตอร์วัดโวลต์แอมป์ตัวนี้ก่อนนะครับวิธีการเราก็กะ center คร่าวๆนะครับ ตรงกลาง แบบนี้นะครับเพื่อที่จะ เจาะรูนะครับ โอเค หลังจากที่ทำการ mark จุดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ใช้ดอกสว่าน เจ ดี เจาะเข้าไปเลยนะครับ ก็เจาะไปเรื่อยๆนะครับให้ขนาดได้ใกล้เคียงเดี๋ยวเราลองทาบดูครับตัวนี้ ขนาดจะอยู่ประมาณยี่สิบสองมิลนะครับยี่สิบสองมิล ก็เจาะไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งได้ขนาดใกล้เคียงแล้วเดี๋ยวลองทาบดูเลยนะครับลักษณะแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็นำ ตัวมิเตอร์มาลองประกอบดูจะสังเกตว่ารูฟิตนิดนึงเดี๋ยวเราก็ทำการกว้านนิดหน่อยนะครับก็จะใกล้เคียงแล้วนะครับ นี่นะครับกว้านนิดหน่อยแล้วเราก็มาทดลองสวมดูอีกทีนะครับ อ่าโอเคฟิตกำลังดีเลยแล้วเสร็จแล้วเราก็ ประกอบเข้าไปก่อนเลยนะครับ ใส่ยางรอง อ่าใส่ยางรองตัวนี้เข้าไปเลยนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็มีฝาเกลียวอีกตัวหนึ่ง โอเคก็ล็อกอ่าให้แน่นเลยนะครับ ก็จะได้มิเตอร์สำหรับวัดที่ติดกับฝาตัวนี้ อ่าเรียบร้อยนะครับ อ่าโอเคหมุนปรับให้ตรงนิดนึงอ่าล็อกเดี๋ยวเรามา ประกอบขั้นขั้นตอนอื่นต่อเลย อีกตัวหนึ่งที่เราจะต้องประกอบก็คือเคเบิลแกนตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราทำการ mark ก่อนเลยนะครับเหมือนเดิม ก็ใช้ไม้บรรทัดนะครับเข้า อ่าด้านข้างนี้แล้วกันนะครับ ก็ดูกะคร่าวๆให้ได้กึ่งกลางนะครับ เพื่อความสวยงาม แบบนี้นะครับแล้วเราก็ใช้ สว่านเจาะเหมือนเดิมนะครับ รูนี้จะเล็กกว่าเล็กกว่า ตัวมิเตอร์นะครับเพราะฉะนั้นระวังรูจะหลวมเกินไปนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ เมื่อเราเจาะรูสำหรับใส่เคเบิลแกนเรียบร้อยนะครับก็ประกอบเข้าไปเลย อ่าแบบนี้นะครับเรียบร้อย งานเจาะ เราก็เรียบร้อยนะครับเหลือยึดปลั๊กนะครับเดี๋ยวเราค่อยประกอบสายทีเดียว นี่นะครับ ปลั๊กตัวนี้เดี๋ยวก็จะต้องมีเจาะรูนิดนึงเพื่อ อ่าแหย่สายขึ้นมานะครับ ทีนี้เราก็จะมาประกอบปลั๊กต่อนะครับทีนี้ปลั๊กเนื่องจากปลั๊กไม่มีรูนะครับเราก็ต้องเจาะรูตรงนี้เพิ่มนะครับก็ใช้สว่านตัวนี้นะครับเจาะ เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ เจาะที่กล่องด้วยนะครับเพื่อว่าประกอบเข้าไปแล้วจะได้สอดสายขึ้นมาได้นะครับ อ่าก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เจาะรูเรียบร้อยแล้วก็ไขน็อตประกอบปลั๊กเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเหลือประกอบ สายไฟแล้วนะครับ อ่าตัวนี้นั่นเรียบร้อยนะ หลังจากที่ประกอบปลั๊กนะครับประกอบเคเบิลแกนเรียบร้อย แล้วก็ใส่มิเตอร์เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาประกอบสายไฟกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบปลั๊กตัวผู้นะครับกับสาย สายแบบนี้เรียกว่าเราเรียกว่าสาย วี ซี ที นะครับผมใช้ขนาดสองคูณหนึ่งจุดห้านะครับก็ทนกระแสได้ประมาณ อ่า สิบถึงสิบห้า แอมป์นะครับอย่าให้เกินนี้นะครับ วิธีการประกอบปลั๊กนะครับตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับ ไม่เกินสิบห้าบาท แล้วแต่บางร้านนะครับสิบบาทสิบห้าบาท ก็สามารถซื้อมาใช้ครับเป็นปลั๊กยาง ลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็สอดสายเข้ารอไว้ก่อนเลยนะครับ เมื่อเราใส่ปลอกไปเรียบร้อยนะครับตรงนี้อย่าลืมใส่นะครับไม่เช่นนั้นเราก็อาจจะต้อง แกะมาอีกหนึ่งรอบนะครับหลังจากนั้นเราก็ปอกสายนะครับ สักสองนิ้วนะครับไม่เกินสามนิ้วนะครับ กดปลายมีดคัตเตอร์ลงไปนะครับคัตเตอร์ยิ่งคมยิ่งดีนะครับพอถึงปลายแล้วก็กด แรงนิดนึงนะครับเพื่อจะฉีก เปลือกตรงนี้ออกนะครับ ถ้ามีคีมเราก็ใช้คีมตัดก็ได้นะครับตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ปอกสายนะครับเพื่อจะใส่ กับขั้วปลั๊กนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็หมุน ให้เป็นกลมๆนะครับเพื่อจะใส่กับน็อต จะได้แน่นนะครับแบบนี้ ทั้งสองขั้วเลยนะครับ แล้วเราก็ไขน็อตตัวนี้ออกมานะครับ อาจจะใส่ยากสักนิดนึงแต่เพื่อความแน่นหนานะครับเราจำเป็นต้องล็อกเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ไขให้แน่นนะครับเกลียวจะต้อง หมุนไปทางเดียวกับสายแบบนี้นะครับหมุนตามเข็มเราต้องอย่าใส่ย้อนนะครับมิฉะนั้นสายไฟจะหลุด อ่าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ไขว้สายนิดนึงนะครับการเวลาที่เราดึง แบบนี้นะครับ สายจะได้ไม่หลุดนะครับเวลาที่เราดึงปลั๊กนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่อีกข้างนะครับให้เรียบร้อยแล้วก็ไขให้แน่นเลยนะครับ ต้องย้ำให้แน่นนะครับลองขยับดูอ่า แบบนี้นะครับ เรียบร้อยก็ไขว้กันหลุดสักนิดนึงนะครับแล้วก็ ลูดปอกยางขึ้นไปเลยนะครับ โอเคเราใส่ปลั๊กตัวผู้เรียบร้อยนะครับทีนี้ ก็เหลือใส่ปลายนี้นะครับเพื่อเข้าเคเบิลแกนปลั๊กนี้ก็ยาวประมาณสองเมตรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบสายเข้า เคเบิลแกนนะครับแล้วก็ไปเข้ากับปลั๊กด้วยนะครับเดี๋ยวเราปอกสายไว้ก่อนเลย เหมือนเดิมนะครับ พอถึงปลายๆสัก นิ้วหนึ่งเราก็กดให้แรงนิดหนึ่งนะครับเพื่อจะได้ฉีก ฉนวนได้ง่ายๆนะครับ โอเค นี่ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครมีครีมปอกสายก็ใช้ครีมปอกก็จะง่ายเลยนะครับ เป็นครีมปอกสายแบบหางปลานะครับที่เคยแสดงในคลิปก่อนหน้านี้นะครับหรือมีคัตเตอร์ก็ใช้คัตเตอร์ ก็ได้นะครับคมๆยิ่งดีนะครับ อืม นี่นะครับเดี๋ยวเรามาประกอบเข้าเคเบิลแกนตัวนี้นะครับ ก็สอด เกลียวตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับอย่าลืม แล้วก็สอดสายเข้าไป ก็วัดระยะให้สามารถเข้าปลั๊กได้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราล็อกคร่าวๆไว้ก่อนนะครับ ถ้าสั้นยาวเกินไปเดี๋ยวเรามาขยับอีกทีได้นะครับ เดี๋ยวขอสอดสายเข้าไปดูก่อนนะครับว่าระยะ เป็นอย่างไรบ้าง เราก็สอดสาย ขึ้นมาที่ปลั๊กนะครับลองวัดระยะดู โอเคน่าจะเข้าได้พอดีนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยดึงกลับนะครับ ก็ใช้วิธีการเดิมนะครับตีเกลียวหมุนขวานะครับ นี่นะครับ เราก็ใช้วิธีสอดสายก็ได้นะครับเข้าไปนะครับแบบนี้ แล้วก็ล็อกเนื่องจากว่าอันนี้ถอดน็อตออกมาไม่ได้ อ่าสอดสายเข้าไปแล้วก็ล็อกให้แน่นนะครับเนื่องจากรุ่นนี้ทำไว้ลักษณะให้สอดสายเข้าไปนะครับ แต่ก็ต้องไขน็อตให้แน่นนะครับ อ่า โอเคเรียบร้อยแล้วก็ ดึงสายกลับไปนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ปิดฝาได้นะครับ เช็คขั้วสายให้แน่นนะครับ หลังจากนั้นประกอบปลั๊กเข้าไปเลยนะครับ อ่าปลั๊กตัวเมียนะครับ เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็เป็นสายภายในนะครับแล้วก็ดึงให้พอดีหรือขดไว้นิดหน่อยได้นะครับ ขั้นตอนเมื่อสักครู่นี้นะครับอ่าเราอย่าลืมตัวนี้พอดีเมื่อกี้ผมลืมไปนิดนึงนะครับขอถอดออกมาแล้วก็ ใส่ที่จะวัดกระแสนะครับคล้องเข้าไปเส้นหนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็สอดเข้าไปที่เดิมนะครับ เมื่อเราใส่อ่าเป็นหม้อแปลงสำหรับจะวัดกระแสเสร็จแล้วเราก็ประกอบได้เลยนะครับ ประกอบเข้ากับตัวโวลต์นะครับโวลต์แอมป์ตัวนี้วัดได้ทั้งกระแสและแรงดันนะครับเป็นซ็อกเก็ตใส่ง่ายๆนะครับ ตัวนึงก็ประมาณ ไม่เกินสองร้อยนะครับแล้วแต่บางร้านนะครับ เสร็จแล้วก็กดสายเข้าไปเลยนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับเราก็ใส่น็อต ยึดเลยนะครับ อ่าเสร็จแล้วล็อกสายด้วยนะครับล็อกสายตัวนี้ให้แน่น โอเค เดี๋ยวประกอบน็อต คร่าวๆก่อนนะครับเดี๋ยวจะทดลองให้ดูนะครับเบื้องต้นว่า จะวัดกระแสได้หรือไม่นะครับวัดทั้งกระแสและแรงดันนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับปลั๊กนะครับสามารถใช้งานวัดกระแสและแรงดัน นะครับ เพื่อตรวจเช็คอุปกรณ์ไฟฟ้าของเรานะครับ ว่ากินไฟมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวจะทดลองให้ดูนะครับเดี๋ยวผมหาอุปกรณ์ไฟฟ้านิดนึงนะครับ มาดูอุปกรณ์ที่ประกอบนิดนึงนะครับมาสักครู่นี้เรา อพอดีผมลืมใส่ สายวัดแรงดันตัวนี้นะครับใส่เพิ่มเติมให้เรียบร้อยนะครับวัดแรงดัน มิฉะนั้นจะวัดไม่ขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาประกอบทดลองกันดูเลยนะครับ นี่นะครับเมื่อเราประกอบตัวมิเตอร์เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะทดลองวัดแรงดันและกระแสดูนะครับ เดี๋ยวขอทดลองใช้สว่านดูนะครับใกล้ตัวที่สุด เดี๋ยวเสียบปลั๊กตรงนี้เลยนะครับปลั๊กตัวเมียอยู่ด้านข้างนะครับ ลองดูนะครับสว่านกินกี่แอมป์นะครับตอนนี้ ศูนย์ศูนย์อยู่นะครับ เดี๋ยวโฟกัสนิดนึง โอเคชัดขึ้นเลยนะครับ กระแสจะขึ้นประมาณ ศูนย์จุดเก้า นะครับ จุดแปดจุดเก้า ประมาณนี้นะครับแรงดัน สองร้อยยี่สิบเก้า โวลต์นะครับ แสดงว่ามิเตอร์วัดโวลต์แอมป์ตัวนี้ใช้งานได้นะครับก็ลอง สั่งซื้ออุปกรณ์แล้วก็มาประกอบใช้งานดูนะครับลงทุนไม่เยอะนะครับค่าอุปกรณ์นะครับ สามารถวัดกระแสและแรงดันเพื่อคำนวณค่าไฟของอุปกรณ์ไฟฟ้าแต่ละตัวภายในบ้านได้นะครับ ถ้าประกอบแล้วติดปัญหาด้านใดก็คอมเมนต์ด้วยใต้คลิปนี้เลยนะครับขอบคุณที่ติดตามช่องพันงานช่างมากๆครับ